สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกับแซ่บกับสวดอีกแล้วเด้อจ้านี่ไข่ลูกจ้า อันนี้แก้ไปแล้ว แก้ไปแล้วผัวมันเป็นโตได้จ้า เดี๋ยวดูดนี่เด้อ <laughs> เฮีย หน่วยเป็นแบบนี้ไข่เป็ดจ้าไข่เป็ด เห็นเพิ่นเฮ็ดจังซี่ นี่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 เอาอีหยังฟง <laughs> อีหยังฟง แกะออกค่ะเป็นหน้าแบบนี้จ้ะกระดูดปะนี้ นี่แกะออกมาแกะออกมาเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ตัวมันจ้ะ ไข่ด่านอันนี้ไข่ด่าน ใส่ถ้วยจังซี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด กับบักสตอ ขอกินเป็นหน่วยเลยเด้อจ้ะนี่ใส่แบบนี้เลย หืม <laughs> พักแพ้วคนว่ากิน เข้ากันอือหอม ผักแพรว อืม โอ้ย พองฟงเข้าตา อืมแกะออกมาเป็นเสีย ตัวมัน <laughs> นี่ เป็นจังสีจังสันขออภัยเด้อจ้ะ ขออภัยผู้เพิ่นบ่กิน หัวขอรออยู่ค่ะ ห้อยบักพริกเกียใส่เลยพริกไทยชูรสอิหยังบุเพิ่นอันแถมมาให้ ไข่เป็ดจ้ะ โอ้ยเป็นตัวเลยตัวบัดนี้ มีบักนาวจ้ะ หัวลงไปจักบาทก่อน <laughs> มาจ้ะ ผู้ใดบ่เคยกินมาลองมาลองนำกันจ้ะ โอ้ยเธออย่าบังหน้าฉันเธอหันหน้าออกไป หันหน้าออกไปเธอ อืม ให้ไข่ด่าง ไม่มองกัน อืม ไข่ด่างก็โอเค อันนี้เพิ่นว่ามันแข็ง กรุบกรุบเลยจ้ะ ไข่ซีฟู้ดแค่บางคนตัว อืม มันเป็นกรึบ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 นะจ๊ะ เพื่อหาเพิ่นว่าจะกินเนาะ อย่าไปกินเด้อมันสิหยาบสิมึนเพิ่นว่า อืมบ่เสียดอก <laughs> ไตไก่ก็คือกันตะกี้ไตกับตับนั่น แม่หน่อยอู้เด็กน้อยอย่าไปกินเพิ่นว่าดิ มันสิหน้าหยาบหน้ามึนเพิ่นว่าสมแท้แนวแซ่บ อืม ใส่ไปสวยเลย อันนี้ก็มีตัวแต่บ่ใหญ่ปานใดค่ะ ไข่ด่านนำบ่เอาใส่พริกไทยนำ เนาะเพิ่นว่า ว่าซ้อมจิ้มเลยบักสะตอ <laughs> หืม ผักแพรว ผักแตง เนี่ยอันนี้ก็ปอกไว้แล้ว เออ ความบึบนึง อืมปอกไว้เออโอ้ยน่อย มันสกลกส้นล้นมันบ่เค็ม กระต่าย อืม เออ ฟวง เดี๋ยวท่านว่าดูหน้า ซื้อมาเพิ่นต้มมาและจ้ะ เอาน้ำกระแซบตัวบัดนี้นัวๆ เธอ ว้ายตัวบักใหญ่จ้ะ โอ้ไข่ด่านบักใหญ่มันมันผิดตัวแล้วเนาะ ไข่ด่านมันก็เลยใหญ่ อย่าอย่าว่าหนูเด้อจ้ะ <laughs> มันเป็นอาหารเนาะผู้บ่กินก็บ่กินผู้เพิ่นกินก็แซ่บเด้อจ้ะ มาเด้อ ผักแพรว ผักไผ่ ภาษากลางเรียก ผักแพรว ภาษาบ้านหนูเอิ้นผักแพรว <laughs> มากินสู้เบิ่งจ้ะ อันนี้ระยะใดกับว่าจักจ้ะสั่งเพิ่นมา สั่งน้องเฮ็ดงานนำกันเพิ่นไปกัมพูชา แถมอันนี้มา พริกไทยอันสุรสน้ำตาลที่ยังเพิ่นบูจ้านี่เพิ่นผสม แล้วหนูก็ตำอันน้ำจิ้ม ซีฟู้ดจ้ะ ไปกินบักแตงอ่ะ อืมคุณหน่อย <laughs> สาวอันนี้ต้องเป็นผู้ให้มาจ้ะ <laughs> อีกคำหนึ่ง ขอฝากขอบคุณขอบคุณพี่เพียงน้อง แม่รับชมรับเบิ่งแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แล้วจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ